คนร้ายลอบวางระเบิดรถบัสสตช เจ็บสี่รายที่ปัตตานี เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพพานตะเตาอ่างเฉลิมชัยเพชรกาศผู้กำกับสภ.สายบุรีจังหวัดปัตตานีได้รับแจ้งเกิดเหตุระเบิดบริเวณสะพานลาคอมสามตตะบิ้งมีผู้บาดเจ็บหลายรายหลังได้รับแจ้งจึงรีบนำกำลังไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานชุดเก็บวัตถุระเบิดไปถึงพบรถบัสกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด เสียหลักตกตกลงในคูกลางถนนและพบเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสี่นายจึงรีบลำเลียงส่งโรงพยาบาลยะหริ่งทราบชื่อจ่าสิบตรีขจรพลอายุ สามสิบแปด ปีซึ่งเป็นพลขับถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ลำตัวหลายแห่งอาการสาหัสแพทย์ต้องเร่งทำการรักษาก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่เช่นเดียวกับสิบตำรวจโทสุภวิทย์อายุ ยี่สิบเก้า ปีและจ่าสิบตรีสง่าปูอายุ ยี่สิบหก ปีส่วนสิบตำรวจโทนพคุณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีถูกส่งต่อโรงพยาบาลปัตตานีจากการตรวจสอบรถบัสคันดังกล่าวพบว่าบริเวณด้านขวาถูกแรงระเบิดและสะเก็ดระเบิดจนกระจกแตกทั้งหมดล้อหน้าขวาแตกสะเก็ดระเบิดยังเจาะเข้าตัวรถหลายแห่งซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวในที่เกิดเหตุพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณกลางสะพานห่างจากรถบัสประมาณ สองร้อย เมตรซึ่งพบว่าคนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องซุกอยู่ในตู้เครื่องวัดระดับน้ำซึ่งติดอยู่กับเสาไฟกลางถนนแรงระเบิดทำให้ตู้ดังกล่าวพังเสียหายทำให้พบชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนก่อนเกิดเหตุทราบว่ารถบัสกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด เดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสเพื่อไปรับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่จากนั้นจึงเดินทางกลับที่ตั้งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรแต่ระหว่างทางมาถึงที่เกิดเหตุได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนได้นำระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณ สิบห้า กิโลกรัมจุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือซุกไว้ที่ตู้เครื่องวัดระดับน้ำซึ่งอยู่บริเวณกลางสะพานเมื่อรถบัสมาถึงคนร้ายจึงได้กดชนวนระเบิดจะเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวสะเก็ดระเบิดกระเด็นถูกรถและเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ในรถจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวส่วนรถเสียหลักถลายตกคูน้ำเกาะกลางถนนหลังเกิดเหตุพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผบช.ภาคเก้าได้สั่งการหน่วยกำลังในพื้นที่ที่กำลังปิดล้อมตรวจค้นบริเวณที่เกิดเหตุในรัศมี ห้าร้อย เมตรพร้อมทำการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายอย่างเร่งด่วนเนื่องจากก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นบุคคลในพื้นพื้นที่เนื่องจากรู้เส้นทางหลบหนีและจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะนำระเบิดมาตั้งไว้ในช่วงเวลาไล่เลี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุกว่านี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนในพื้นที่เข้าติดตามหาข่าวรวมไปถึงตรวจสอบภาพวงจรปิดตามหลายทางและรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ได้มากที่สุดเพื่อเร่งดำเนินการขยายผลจับคนร้ายอย่างไรก็ตามการเกิดเหตุครั้งนี้เชื่อว่าคนร้ายได้มีการวางแผนมาก่อนและล่วงหน้าโดยที่จะพยายามแสดงศักยภาพในช่วงปรับเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่สี่ทั้งนี้ที่ผ่านมาได้เคยก่อเหตุมาแล้วในพื้นที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสซึ่งกลุ่มก่อความไม่สงบยังคงมีความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ในพื้นที่